ชื่อเรื่อง กระต่ายน้อยกับดวงจันทร์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เงียบสงบมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ มูน มูนเป็นกระต่ายที่ชอบมองดวงจันทร์ทุกคืน และใฝ่ฝันอยากไปสัมผัสดวงจันทร์สักครั้ง คืนหนึ่งมูนกระโดดขึ้นไปบนก้อนหินสูงแล้วตะโกนว่า ดวงจันทร์จ๋า ฉันอยากไปหานะ ดวงจันทร์ได้ยินก็ตอบกลับมาว่า ถ้าอยากมาหาฉัน เจ้าต้องใช้หัวใจที่กล้าหาญและไม่ยอมแพ้ มูนตั้งใจแน่วแน่มันเริ่มกระโดดขึ้นที่สูงขึ้นทุกวัน ปีนต้นไม้สูงฝึกกระโดดจากก้อนหินก้อนหนึ่งไปอีกก้อนหนึ่ง แม้บางครั้งจะล้มลงแต่มูนก็ไม่เคยท้อ วันหนึ่งนกฮูกผู้ฉลาดเห็นความพยายามของมูน จึงมอบปีกวิเศษให้มูนสวมปีกแล้วกระโดดอีกครั้งคราวนี้มันบินขึ้นไปบนฟ้าได้จริงๆ ว้าว ฉันทำได้ มูนร้องด้วยความดีใจ เมื่อมูนแตะดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็ยิ้มแล้วบอกว่า เจ้าทำสำเร็จเพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จำไว้นะไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ถ้าเจ้าตั้งใจจริง จากนั้นมูนก็กลับลงมายังป่าและเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังตั้งแต่นั้นมากระต่ายทุกตัวในป่าก็มีความหวังและกล้าฝันมากขึ้น